อ่ะดูข้อเจ็ด สำนวนใด ที่เราควรจะเติมลงในช่องว่างนี้ สำนวนใดควรจะเติมลงในช่องว่างนี้ ประนอม ชอบไปสนใจ เรื่องของคนอื่น จนตัวเองได้รับความเดือดร้อนมี keyword ไปไปไปเผือกเรื่องชาวบ้านใช่ไหม คุณประนอมรับบทป้าข้างบ้านท่านหนึ่ง ป้าข้างบ้านท่านหนึ่ง จนตัวเองได้รับความเดือดร้อนน้องๆฟังให้ดี ทุกคำทุกข้อความในข้อสอบ คือตัวใบ้ นึกออกปะฟังให้ดีนะพี่ม ห้า ใครที่กำลังจะเตรียมตัวสอบนะอันนี้ครูบอกให้นะ เวลาไปทำข้อสอบ เวลาอ่านข้อสอบไม่ว่าจะเป็นโจทย์สั้นหรือโจทย์ยาว ทุกคำที่ให้มาคือตัวใบ้หมดแม้กระทั่งในการทำข้อสอบเรื่องการอ่าน ระยะหลังนะฟังให้ดีนะ ระยะหลังเนี่ยทปอเนี่ยเขาชอบเลือกข้อสอบ ภาษาไทย part หนึ่งมาซึ่งอาจจะเป็น part ที่น้องๆไม่ค่อยชอบนะ ซึ่ง เขาจะให้มาให้ให้ให้เราอ่านประมาณ สามสี่ บรรทัดแล้วเขาก็จะถามพวกคุณว่า ข้อความนี้ผู้เขียน รู้สึกอย่างไร ผู้เขียนมีเจตนาอย่างไร ผู้เขียนมีจุดมุ่งหมายอย่างไร น้องๆว่าแนวนี้ยากไหม ก็พอตัว แต่แต่ขอใช้คำว่าแต่ สิ่งที่มันมันอ่านเหมือนจะยากแต่ถ้าเราอ่านให้ดีอะเมื่อกี้ที่ครูพูดไปอะ ทุกคำทุกข้อความมันคือตัวใบ้ นึกออกปะทุกตัวอย่างที่ให้มาน้องต้องอ่านหมดคือน้องบางคนติดนิสัยการอ่านแบบไว นึกออกปะทำข้อสอบอ่านแบบปื๊ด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 พออ่านไวไปอ่ะน้องอาจจะไปข้ามจุดที่เป็นตัวใบ้คำตอบ นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราช้าลงสักนิดนึงนะคะ